แม่รู้ได้ไงคะเขาจะสำนึกได้อะคนเรานะคะถ้าไม่มีจิตสำนึกที่ดีไกแค่คำขอโทษเขาก็น่าจะพูดได้หรือเปล่า
สวัสดีครับ
หึเดี๋ยวสอน จะเอามะพร้าวไปทำอะไรอ่ะที่โรงเรียนไม่พอใช้เหรอ
อ๋อ คุณปริชาติให้ผมเตรียมไว้ให้คุณสมรครับ ทำพริกกับเกลือเย็นนี้
เอาไปทำอะไร
อ่าคือ
ตอนแรกก็ผ่อนค่าเรียนพอก่อเรื่องขึ้นมาก็ทำของไม่ให้เขาขายอีกเปิดสถานสงเคราะห์เลยดีไหมคะ
ฉันก็อยากให้เด็กนั่นมีโอกาสแก้ตัวบ้าง จะได้สำนึกไงว่าทำอะไรโดยไม่คิดมันเป็นยังไง
แม่รู้ได้ไงคะเขาจะสำนึกได้อะคนเรานะคะถ้าไม่มีจิตสำนึกที่ดีไกแค่คำขอโทษเขาก็น่าจะพูดได้หรือเปล่าเขาเคยพูดคำนี้กับคุณแม่หรือยังยังใช่ไหมคะแม่ถึงนึกนานขนาดนี้อะถ้าแม่ยังมีความหวังกับเด็กคนนี้อยู่หนูก็เอาใจช่วยค่ะ
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง Mono ยี่สิบเก้า